โอเคสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับแอป Haier Smart นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชันสำหรับตั้งเวลาเปิดและปิดเครื่องนะครับนะครับตรงนี้กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ สร้างให้ดูก่อน มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ตั้งเป็นชื่อ timer ก็ได้ครับ แล้วก็ชนิดนะครับ ก็คือต้องการจะเปิดหรือปิดเครื่องนะครับ อันนี้เป็นตั้งเวลานะครับ ส่วนนี้สมมติว่าบางครั้งที่เราต้อง ให้มันทำประจำทุกวันเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นทุกวันจันทร์อังคารแล้วแต่เราเลยนะครับทีนี้ผมจะลองทดสอบดูนะครับ ตอนนี้เครื่องเปิดอยู่นะครับ ก็จะทดสอบ ให้ทำการปิดนะครับ ตอนเวลานะครับ เป็น บ่ายโมง สัก5 นาทีก็แล้วกันนะครับ บ่ายโมง 5 นาทีนะครับ ให้มันทำการ ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตัวเครื่องตัวนี้ก็จะทำการดับนะครับ รอก่อนนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งเวลาได้ไม่ว่าจะเปิดหรือปิดเครื่องได้เลยนะครับค่อนข้างสะดวกนะฮะตรงนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ
เราก็ใช้ได้เรื่อยๆ พูดอะไร
ตอนนี้เครื่องก็ได้ทำการปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้จะลองให้มันเปิดดูบ้างนะครับ ก็ใช้อันเดิมเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนสถานะเป็นเปิดเครื่อง เปิดตอนเท่าไหร่ดี6 นาทีแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้อง รอนะครับ จน 6 นาทีนะครับ ตรงนี้ ในส่วนตรงนี้นะครับ แอปก็เดี๋ยวแนะนำกับที่แอปเพิ่งอัปเดตใหม่นะฮะ ก็จะมี interface ที่ สวยงามมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะฮะ ก็จะมีบอกความชื้นสำหรับแล้วก็อากาศด้วยเนาะสำหรับพวก product อื่นๆนะครับ อันนี้แนะนำนะครับเบื้องต้นนะฮะ จริงแอปของ Haier เนี่ยก็จะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานได้หลากหลาย product นะครับ ไม่ใช่เฉพาะแอร์มีตู้เย็นด้วยนะครับ เครื่องฟอกนะครับ water heater นะครับ นี่ครับเครื่องซักผ้าก็มีหมดเลยนะครับ ทุกรุ่นทีวีนะครับ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อได้ด้วยนะฮะโดยใช้แอปตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้เครื่องติดแล้วนะครับ ตัวนี้ ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปการแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันเปิดและปิดเครื่องนะครับ ก็ขอจบนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ